โอเคสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมช่างเจงพีครับวันนี้ก็จะไปวิลเลจ นี่วิธีสตาร์ทลูกแปดห้า กระตุกอย่างเดียว โอ้โหบ้าเอ้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ย ดึงโคตรน่ากลัว มันพ้น run-in แล้วนะแต่ผมยังไม่ได้จูนนะ แต่ก็เพิ่มเบอร์หัวฉีดไป มันจะได้ซัดได้นิดนึง แต่ไม่กล้าซัดแรงหรอกมันดึงน่ากลัวจัดเลย ขี่ร้อยยี่สิบแต่ทำไมเหมือนความเร็วมันไปเยอะจังวะสเตอร์หน้าใส่ใหญ่ด้วยครับสเตอร์หน้าเบอร์สิบแปด เพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้นจากเมื่อคืน เอ้ยเมื่อเช้านี่แหละประกอบเครื่องลูกค้า เพิ่งตื่น ประกอบยันว่างเลย เพิ่งตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะไปวิลเลจสุวรรณภูมิ ไปซื้อน้ำส้มที่พีหน่อย อันนี้ก็เอามาแกะเช็คชุดหัวดูแล้วปกติทุกอย่างครับ น่าจะพ้น run-in แล้วมั้งขี่มาจะจะเข้าสี่ร้อยโลแล้ว โอ้ ตั้งแต่ทำเวฟมานะไม่เคยขี่เวฟที่แม่งแรง มันแรงกว่าเจ็ดสองเจ็ดสี่เยอะมันดึงน่ากลัว ค่อยๆไป อันนี้ผมเพิ่มเบอร์หัวฉีดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อเพื่อให้น้ำมันมันหนา ให้น้ำมันมันหนากว่าเดิมเวลาขี่จะได้ปลอดภัยเพราะว่ารถยังไม่ได้จูนนะ แต่ run-in เรียบร้อยแล้วแหละรอเอาไปจูนแล้ว เดี๋ยวต้องรีบเก็บ ต้องรีบไล่ให้ให้มันจบจบ ถ้าวิ่งกลับขอนแก่นไปกลับขอนแก่นไม่ใช่ใกล้ๆไงไกล ไปกลับตีเลยพันโล ครับเครื่องต้องสมบูรณ์จัดเลย รถแม่งลูกใหญ่ด้วยไม่ใช่ลูกเล็ก ไม่พังดังแน่นอน แต่รู้สึกว่าเหมือนหน้าไม้น่าจะแข็งกว่าเดิมหน้าไม้เวฟเนี่ย ยิ่งขึ้นสเตอร์หน้าใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งเท่านั้น เนี่ย เนี่ยผมแตะนิดเดียวเอง เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ผมแทบจะไม่ได้บิดคันเร่งเลยเนี่ยผมแค่แตะคันเร่งอ่ะรถมันรถรถมันไปแล้วอ่ะ รถลูกใหญ่ข้อดีคือมันใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่งน้อยเวลาเราขี่ใช้งานจริงผมขี่แปดสิบเนี่ยผมไม่รู้ว่าความเร็ว จี พี เอส เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิด จี พี เอส ให้ดู เนี่ยแค่แตะแค่แตะเองครับไม่ได้ใช้หัวคันเร่งเยอะเลย เนี่ย แตะแล้วก็ค่อยๆสะกิดเนี่ยเห็นปะ รถมันพร้อมไปเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนั่งขี่แป๊บแป๊บร้อยร้อยเดียวแล้วหน้าไมค์แต่หน้าไมค์น่าจะแข็งนะเดี๋ยวผมลองเปิด จี พี เอส ดูดิ ไม่รู้ จี พี เอส แม่งใช้ได้หรือเปล่า เปิด GoPro จี พี เอส แม่งชอบใช้ไม่ได้แต่แต่เราขี่รถบ่อยอ่ะเราเราดูเส้นขาวออกอะว่ารถมันเร็วอ่ะ รถแม่งพร้อมไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปเจอน้องเลียวที่ปั๊มปตท นัดกันไว้ที่ปั๊มปตทเดี๋ยวซื้อน้ำส้มเสร็จนั่งเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับแล้วเดี๋ยวผมมาทำทำเครื่องลูกค้าต่อ ทำไมมันเร็วจังวะ ไมค์มันน่าจะแข็ง หน้าไมค์อ่ะ ขอให้ จี พี เอส เปิดได้จะได้รู้ แต่เราขี่บ่อยเรารู้ไง ไปแอบส่องไมค์ฟอร์ซ่าได้ปะเนี่ยว่าเขาวิ่งเท่าไหร่ ไม่ได้วิ่งเส้นเดียวกันอีก โอ้โหผมขี่ร้อยเดียวทำไมมันไปไวจังวะ มองท่อไม่มองทาง เดี๋ยวปั่นในนอกเสร็จผมว่า <laughs> ผมว่าได้เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่แน่นอน <laughs> เพราะว่าถ้ากลับขอนแก่นนี่ผมต้องเปลี่ยนชุดผมต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์ทิ้งก่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมันไปลื่น เพราะว่าน้ำหนักเราเยอะด้วยเราแบกน้ำมันด้วยผมกลัวมันจะไปลื่นแถวแถวลำตะคองอ่ะผมเคยลื่น ผมเคยไปลื่นแถวแถวลำตะคองไงแล้วขี่ตอนนั้นรถติดเลียคงเลียคลัตช์บ่อยไม่คลัตช์ลื่นเลย แต่มันแอบแอบลื่นนะมันไม่ได้ลื่นจ๋าเลย ผมกลับวันที่สิบก็รถไม่น่าจะติดมั้ง ขอแทรกกลางนะครับ นี่รถซิ่งไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะไฟทงไฟท้ายมีนะ ไปเติมน้ำมันเลยใช่ปะโอเคไป มามาได้จังหวะพอดีเลย เนี่ยรถมันขึ้นโคตรน่ากลัวเลย นี่ผมแต่แต่คันเร่งนะผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบ บิดหมดปอกเหมือนเวลาเราซัดพวกเจ็ดสองเจ็ดสี่อะไรพวกเนี้ย คือพวกนั้นผมปั๊มคันเร่งป๊าบออกไปหมดปอกได้ไง อันนี้ผมไม่กล้าบิดแรงผมกลัวมันยกล้อ ทีแรกล้อหลังอ่ะมันทีแรกล้อหลังอ่ะมันมันมันเถิบเข้ามาข้างในเกิน พอมันเถิบเข้ามาข้างในทีเนี้ยล้อมันงัด ไอ้คำว่าเถิบล้อเข้ามาเหมือนกับอ่าร้อยสิบชงเชงอ่ะที่เขาย่นล้อเข้าไปข้างในอ่ะ อ่าผมก็เลย ผมก็เลยยืด ผมก็เลย ปรับตั้งใหม่ให้ล้อมันถอยหลังออกมาถอยออกมาเยอะเลย นะครับเหมือนเหมือนเราใส่สวิงอาร์มยืดอ่ะเพื่อจะกันไม่ให้รถมันยกล้ออ่ะอะไรประมาณเนี้ย โหขี่แม่งสะใจชิบหายเลยที่จริงนั่งขี่แค่ร้อยร้อยยี่สิบผมว่ารู้สึกว่ารถรถรถแม่งไปเร็วแล้วนะ ทีแรกทีแรกปรับแคมไปปรับตัวเลขไอเสียเยอะไปหน่อย รถรถมันรถมันคายเกิน ผมก็เลยปรับ ปรับ overlap ก็คือตัวเลขเท่ากันเลยไอดีเสียตั้งแคมใหม่รถมันวิ่งดีกว่าเดิมทีเนี้ย รถมันไม่ร้อนครับวาล์วมันใหญ่มันรถมันคายทัน ก็น่าจะลงตัวแล้วแหละตอนเนี้ย ผมขี่ทั้งวันนะเอาด็อกเตอร์เสียบดูอุณหภูมิเก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เก้าสิบสองประมาณเนี้ยขี่ทั้งวันเลยนะ ขี่ร้อนๆเลยซ้ำร้อนๆเลย ก็ถือว่าไม่ร้อนมากครับ กินได้คายได้ยังไงก็สมบูรณ์ครับพังยากเหมือนกัน ไม่งั้นมันคงวิ่งไกลไม่ได้หรอก <laughs> รถลูกใหญ่ขนาดเนี้ย เวฟลูกแปดห้าแล้วผมขี่แม่งขี่ทุกวันด้วย ไอเลียวมายังวะเนี่ยรถขี่ทุกวันอีกต่างหาก ไม่ได้นานๆขี่ผมไม่เหมือนคนอื่นด้วย ถ้าใครอยู่แถวบางพลีน่าจะเห็นผมบ่อยอยู่ตามสี่แยกคลองขุดอะไรพวกเนี้ย ตามร้านพี่ตั้มอะไรพวกเนี้ยถ้าผมทำแล้วผมขี่ทุกวันเลย คอนเซปต์ผมก็คือนั่นแหละทำให้มันขี่ใช้งานได้จริงทำให้มันขี่ใช้งานได้ทุกวันอ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเหนียวขนาดไหน ได้ test อะไรด้วย นะครับ เวลาทำเครื่องต่อไปเครื่องที่สองเครื่องที่สามเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาแล้วพอเรามีข้อมูลแล้วนะครับ มันก็จะจบง่ายแล้ว เนี่ยขี่ผมรู้สึกว่ามันขี่ลื่นเลยลอยลำ เดี๋ยวต้องถามเลียวว่าเลียวตามผมอยู่ความเร็วเท่าไหร่ ลมลมโคตรแรงอ่ะ เลี้ยวมายังมาแล้ว ยาวๆยาวๆจะได้ดูคลิปกันเพลินๆ ขออย่างเดียวขอให้ จี พี เอส มันเปิดได้ ผมอยากรู้ความเร็ว จี พี เอส เวลานั่งขี่เนี่ยมันมันวิ่งอยู่เท่าไหร่ หน้าไมค์เชื่อใจไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าเพราะว่าตอนที่ยกเครื่องหกชักห้าข้อมูลใหม่ขึ้นอ่ะ เออผมผมเอาไปซัดกันอ่ะ หน้าไมค์ร้อยหกสิบอ่ะ จี พี เอส มันไปร้อยหกสิบแปดร้อยหกสิบเก้าอ่ะ จี พี เอส มัน จี พี เอส มันอ่อนกว่าหน้าไมค์นะ ถ้าใครใช้พวกหน้าไมค์ตัวเนี้ยแล้วทดสเตอร์เยอะๆอ่ะไมค์มันจะแข็งกว่า G นะครับหรือว่าพวกบังลมอะไรพวกเนี้ยบังลมก็เหมือนกัน ยิ่งทดสเตอร์มากเท่าไหร่ไมค์ก็จะยิ่งแข็งครับไมค์มันจะแข็งกว่า G มันไม่ใช่สเตอร์รถบ้านๆใส่กันอะสเตอร์บ้านๆมันสิบสามไง นี่ล่อสิบแปด สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ย ขี่ความเร็วช้าก็ได้นะสี่สิบหกสิบ อันนี้คือยังไม่ได้จูนนะผม พยายามไล่รถที่ยังไม่ได้จูนแล้วให้มันเนียนขนาดนี้นะครับมันก็คือกล่องที่จูนมาแล้วแหละแต่แต่เรามาไล่หัวฉีดเพิ่มหาเพื่อจะให้รถมันสมบูรณ์นะครับเพราะว่าถ้าจะให้ใส่กล่องเดิมโรงงานมาขี่มัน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 ก็จะไล่ยาก ก็เลยต้องเอากล่อง กล่องที่แมปแล้วมามามาไล่รันอินแทน รอบเครื่องก็ใช้หมื่นพัน ประมาณนี้แหละรถทิปรถขี่เล่นเหนียวเหนียว เดี๋ยวไปดูหน้าไมค์ฟอร์ซ่าคันนี้ขี่เท่าไหร่แล้ว หลอยหลอยดูหน้าไมค์ชาวบ้าน ร้อยหน้าไมค์ฟอร์ซ่าประมาณร้อยเมื่อกี้ หน้าไมค์ผมแปดสิบ อันนั้นหน้ารถเดิมๆเนาะ ขี่มันว่ะ ขี่มันกว่าเจ็ดสองเจ็ดสี่เยอะเลย รู้สึกว่ามันใช้ มันใช้กำลังเครื่องน้อย มันใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่งน้อยแต่รถมันไปมันไปได้เยอะกว่า รถมันมีความเร็วมากกว่าก็ลูกมันใหญ่กว่าเนาะ เดี๋ยวถ้า step นี้ผมไปกับขอนแก่นได้ไม่พังนะครับ หรือมาทุกอย่างสมบูรณ์ผมก็จะรับ รับทำ รับแสนห้านะ เครื่องท่อกล่องรวมจูน แข้ง ซี เอ็น ซี เขาขนาดผมรอก้านผมรอสามเดือนอ่ะก้านผมสั่งนอกนะ ยังไม่มีใครขาดนะครับรถแข่งพี่ตั้มก็ยังไม่ขาดนะครับก้านทนมาก แต่รถแข่งเขาบีบเยอะกว่าเราไงเรารถโป่งอ่ะโอกาสขาดแทบจะไม่มีเลย นะครับเราไม่ได้ไปวิ่งสองร้อยทีเบสบวกๆตลอดขนาดนั้น เราวิ่งใช้งานนะครับ อะไรก็ต้องของดีไว้ก่อน แต่ผมทำเครื่องเนี้ยผมซื้อลูกสูบมาไว้สองสองลูกเลยนะ <coughs> ผมกลัวแบบ ไล่แล้วมันลูกวงลูกเบรกลูกแตกอะไรประมาณเนี้ยผมก็ซื้อ spare ไว้แต่ก็เนี่ยแต่ก็จบภายในลูกลูกเดียวก็คือลูกนี้นี่แหละ ลูกก็ลูกลูกก็ลูกฟอสนะฟอส แอล เอส เค เซตโดย เซตโดยช่างช่างหนุ่ม เอส เค เอส นะครับพี่หนุ่มให้พี่หนุ่มปาดหัวปาดหัวลูกวาล์ว แล้วก็เซตร่องวงร่องแหวนอะไรให้พวกนี้นะครับดูช่วยกัน ถ้าไม่มีพี่ๆ เอส เค เอส นี่รถผมก็ไม่เสร็จนะทำอะไรช่วยกันนะครับ นี่วิลเลจสุวรรณภูมิ ขออนุญาตใช้เสียงนะฮะ เสียงก็จะลั่นไปหน่อย ข้างหลังเหรอข้างหลังสุด ไหนให้เลี้ยวนำก่อน จอดไหนอ่ะ พี่พีเหรอพี่พีนั่งอยู่นู่น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวไปลง YouTube หน่อย <laughs> ใช่สิบขวด จอดไหนอ่ะ โหแม่งเหมือนเหมือนไม่ขี่เวฟเลยลูกแปดห้าแม่งโคตรแรงเลย เอ๊ะเหมือนขี่จรวดยังไงไม่รู้ ขี่ไม่ไหวเลยพี่ช่วงล่างไม่เอาถนนเลย เออ ไม่ ทีทีแรกว่าจะให้เลี้ยวเข้าไปร้านว่าจะเอา แซด หกมาถ่ายรูปหน่อย ไม่ทันแล้วออกมาเจอกันตรงนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวผมซื้อน้ำส้มพี่พีก่อน นู่นสิบขวดเอามาให้แล้ว อะไรนะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องสายระบายไอพี่เอาไว้ตรงนี้ อืม